ฮัลโหลทุกคน เมื่อกี้สักต้องขอโทษแทนเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆเขาไปกินเหล้ากัน นี่สักเล่นเกมอยู่ มีใครรู้จักเกมนี้ไหม ทำไมผมไม่ไป เพราะว่าผม เล่นเกม <laughs> ผมก็เลยไม่ไป ตอนนี้อะเกมผมที่ผมเล่นอะมันจะมีเฮ้ยทุกคนแบบผมอะเคยเป็นคนที่ติดเกมมากใช่ปะแล้วผมอะมีเกมหนึ่ง ที่แบบใน Nintendo Switch ทุกคนแบบของแบบที่มันเป็น Harry Potter Harry Potter แล้วมันก็จะแบบจะออกมาแบบ ปลายปีนี้สักตื่นเต้นมาก ใช่นี่เกนชินครับ แต่ว่าสักไม่สบายอีกแล้วไม่สบายบ่อยมาก ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน Oh my god stop dude ทุกคนเพื่อนสักมันไลฟ์ด้วยเพื่อนสักเขาจะงอนถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไลฟ์ด้วยแต่เขาแบบเมากันอยู่อะ อ่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้ <laughs> เพื่อนเตรียมฟังเสียงดังนะ
ฮะ กูบอกแล้วว่าต้องรับไอ้เหี้ย เอ้ย
สนิทเหรอสนิทเหรอ
รับแล้ว
ฮัลโหลยู
ฮัลโหลไม
ยูไอเมานิดนึง
มึงทำไมกูไม่เห็นหน้าแสกวะ
มึง because กูไปไหน
ยูอยู่ไหนยู
ไออยู่บ้าน
มึงรีบมาเลย
ฮัลโหล
แสกแสก
โอ้ยมึงกูเหนื่อยอ่ะ
ไอเขินนะยูรับไอด้วยอ่ะ
กูบอกแสกว่าถ้าไม่รับไมค์จะงอน
ไอไม่งอนหรอกอีขิมมางอน
แสกแ
ไม่ได้เจอ
ไม่พวกมึงจะอยู่กันถึงกี่โมงถ้ามึงอยู่กันถึงแบบ
ยัง พวกกูอยู่ถึง6 โมง ไม่
คุยไอ้แสก
แป๊บนึงไม่แต่พวกกูอยู่ถึง6 โมงเช้าเว้ยมึงรีบมาเลย
พระมาพี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
จริงจังปะเนี่ย
ปานนอน
จริงจังฉ่ำฉ่ำอยู่มึงรีบมามึงรีบมา
ไอ้แสกมาเร็ว
ไอ้แซ
โอ้ทุกคน
ก
ยูไอ้เขินนะยูรับไอด้วยอ่ะ
อ๋อขอคุยกับแซกก่อน
โหมาก
ได้ไหม
มามามา
มึงเพื่อนมึงอ่ะ
แซกฮัลโหลไอ้แซกเป็นไง
ฮัลโหลเจเดนฮัลโหลปัน
เฮ้ยมึงมีคอมเมนต์บอกว่ารบกวนกรุณาไม่แซวน้องจนเกินไปนะคะ
อะไรนะ
น้องเป็นเด็กขี้อาย ถ้าสนิทกับแฟนจะรู้ค่ะว่าไม่ใช่คนขี้อายเลยแม้แต่นิดเดียว
ไอ้เหี้ย
ก็กับเพื่อนก็ไม่ขี้อายปะ
แต่
กับเพื่อนมันก็ต้องไม่อาย
เขา แบบ
พูดมาก
เอ้ยถ่ายรูปแบบ
ไอ้เหี้ยบังไป
เฮ้ยเอาแฟกเข้ามาเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวนึง
มันเริ่มถ่ายไม่ได้
เอาไปเถอะ
มึงถือแล้วมึงกดปุ่ม power ด้านล่าง
ไม่มันกดยังไงวะไม่มึงถือ
ทุกคนเพื่อนเพื่อนสักไม่ไหวกันแล้ว
เหี้ยขิม
ไอ้เหี้ยมึงมาข้างขวากูสิ เสร็จแล้ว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 
ยูขอโทษนะวีหลุดคำหยาบเยอะมากเลยยู
ขอโทษนะแฟนคลับทุกคนเรา
Do it chill chill
ปกติไม่ใช่คนแบบนี้
เราเป็นคนสวยและดี
เราเป็น
ลืมไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บความสุขให้ถึงวันสุดท้า
มึงพี่อะไรมาไอสัตว์อะไรมาว่าอะไรวะ
question mark สองอัน
ยยินดีที่ไม่รู้จัก
โอ้โหตายละตายละ
ไม่ รู้จัก
ทุกคน
ไม่
กูโดน
เราว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
มึงเพื่อน
ไม่
ไม่รู้จัก
รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่
น้อยลง
เข็มเข็มเข็ม
เธออยู่ใกล้มันก็ใจที่สุด
เดี๋ยวตามไปแค่นี้แหละ
มึง
แล้ว
ถ้ากูไม่ใช่รุ่นพี่ไอแซคกูว่าไม่รับกู
โอเคตามไป
ไม่กูบอกแต่ว่ามึงจะงอนมัน
ไอ้เหี้ย
เลยรับเว้ย
ยูไม่ได้จะงอนยูนะเมื่อกี้ขิมมาเป็นคนส่งหายู
Yes, I know, I know. Don't worry, guys.
Isaac, come here right now, my G.
Come to garden
มึงรีบมาแต่
Okay, I'll go, I'll go.
ไอ้แสกมา
พวก
โอเคเดี๋ยว
เร็ว
กูฉ่ำอยู่
มึงกูกลัวโดนจี้อ่ะตี 3แล้วอ่ะ กูจะไม่โดนจี้ใช่ปะ
มาได้
มึงมา
Uber มา
โอเค
Uber
พวกกูอยู่ยาวเลย6 โมงเช้าอ่ะ
มึงนั่งไป
ขออภัยแฟนคลับทุกคน
อยู่กูไอ้จ๊อบอยู่กู ไอ้แซก
ขออภัยแฟนคลับทุกคนถ้าหลุดคำหยาบเยอะ
ไอ้แซกบอกไอ้แซกเอาเหล้ามาด้วยเหล้าจะหมดแล้ว
แต่ถ้ามึงมามึงเอาเหล้ามาด้วยได้ปะเหล้าจะหมดละ
Oh my god, rude. โอเค
ไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความ
เฮ้ยเชื่อไม่ควรพูดออกใช่ปะ
สุข
What the
ให้ถึงวันสุดท้าย
อ่ะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันปกติเว้ย
ยิน อ๋อ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเอาไอ่จีกูได้ปะ
ไม รู้จัก แค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่
เฮ้ยแป๊บนึงนะเอาไอจีกูได้ปะ
ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธออยู่ใกล้มันก็ใจที่สุด
มึงถ่ายเหรอ
มึง
ฮัลโหล
เราจะได้ หลายๆ
อันนี้คือ
ฮัลโหล
กูอ๋อนี่คือกู
แต่แป๊บนึงนะ
อยู่ไหนอยู่บ้านปะ อยู่อยากไปบ้านอยู่อ่ะบ้านอยู่ดูดีมากเลยอ่ะ มึงปิดเสียงดิสัตว์
แตก ไม่แต่มึงใช้ไอจีกูเข้าได้ปะ
ขอ ขอไปคุยกับแม่แป๊บ
ทำไมมันดีเลยวะ ทุกคน
แป๊บนึงนะ guys โอเคเดี๋ยวกลับมา
อยู่รับขิมแทนไอได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไอโทรมาไปคุยกับแม่ไอแป๊บนึง
อยู่รับขิมอยู่รับขิม อยู่รับขิมแทนไอได้ปะ
โอเคเดี๋ยวไอ ดูเดี๋ยวไอกลับมาไลฟ์เว้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงเขาได้ยินกูปะวะ
กูไม่รู้กูฟังไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าได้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 